เป็นเป็นทางไปยากไปยากไปยาก ไปยากอ่าเริ่มแรกครับก็จะเข้าเส้นแกรนด์แคนยอนนะฮะ แกรนด์แคนยอนเสร็จเข้าม่อนหินขาวม่อนหินขาวเข้าซอยเจ็ดซอยเจ็ดออกอุทยานแห่งชาติแม่วาง อุทยานแห่งชาติแม่วางเสร็จเราก็จะขึ้นอ่าลัดดอยตัดดอย
เอาเลยไม่หัวในมึงเลย
กับน้อยเดียว
มึงไหนมึงไปไม่หัวไหน
ดอยน้อยเดียว ก็เนี่ยลัดดอยเขาไม่หอไหนไงพี่เขาก็จะไปออกตรงไอ้ป่า
เออ
ป่ากระถินเลี้ยวขวาครับไปเส้นวัดแม่หอย ฮะเส้นวัดแม่หอยเขาก็จะตรงนี้ตรงยาวก็จะเป็นทาง ทางที่เขาขี่ในทรายในน้ำเยอะๆนะครับพี่แล้วก็ไปหาจุดหลามจีนกินกันครับ คือเส้นนี้บ่ยากเน้นขี่ขี่แบบขี่ทั้งวันครับ บ่บ่ได้ขึ้นนักบ่ได้ลงนักฮะ
ทีเราทำร่วงเหรอ
ถ้า ถ้าลงนักก็จะมีเส้นเส้นท่าทานที่ลงนักนักสุดแต่นอกนั้นมันมีเส้นไหนนักเลยครับ
มึงมานี่เหรอกำลังดูมาเนี่ย เรียบร้อยเหรอ
ก้อยๆไปกัน
ขี่ทั้งวันบดบัดตึงเตื้อ
ครับ ใช่ฮะ
Don't let me hear the robin sing above. What good's this song if I don't want to love? He said goodbye. Just let me cry.
พี่แว่นทำอะไรครับ
ปั่นไฟครับ
จุดไฟ
จะจะจุดไฟนะฮะ
ผมได้เกรดสี่วิชาลูกเสือนะครับ
มาเมื่อสี่วันที่แล้ว
อ้าว
อ้าว
ไปแท็กก็ไม่บอก มันไม่เคยถ่าย ถ่าย
พี่ก็ไม่ สี่วันแล้วครับ
ปั่นมาตั้งสี่วันหิวมากเลยตอนนี้
ครับผม ครับครับ
กินข้าวกินข้าว
นี่มาการครับพี่ มาการครับ
อ่าสรุปมีไฟแช็กนะครับ
ครับได้บอกผมปั่นต้องสามสี่ชั่วโมงแล้วครับ หิวครับ
เปิดจริงก็มีที่ผมไม่ใช่ก็มีที่ผมเปิดเลยครับ
มันไม่รู้ มันนึกว่ามาคันเดียวนะครับ วิชาลูกเสือผมได้เกรดสี่ครับ
ตัวมาทำการแล้วเหรอ
ไหน
บอกสาเปาอ่ะบอกว่า พวกพวกอะไรมาบอกว่า สองบอกครับสองบอก หลาหมูครับหลาหมู
บอกสองบอกสามบอกสี่บอก
หลาหมูครับ
เฮ้ยคนคนทางหมูไม่แต่งไม่
ปองแล้วมี
ไม่มีเลย
Hide every lovely flower from my Don't let that dream even come. Please don't let me see two lovers kiss, kiss. Don't let me be reminded what I miss. He said goodbye. Just let me
โอ้โห โอ้โห
cry, yeah. Let me cry.
<laughs>